สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ The Great Reset นะครับคำนี้พูดบ่อยขึ้นนะครับหลังจากที่เกิดนะวิกฤตโควิด -19 ในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับ 2020 นะก็มีการพูดถึงได้ยินบ่อยขึ้นนะครับ The Great Reset นะครับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แม้แต่ในการประชุมกันนะครับในกลุ่มผู้ทรงอิทธิพลของโลกนะครับอย่างเช่นนักการเมืองนะนายธนาคาร นักธุรกิจนะครับนักวิชาการนะครับแล้วก็ผู้มีอิทธิพลในโลกนะจากหลายภาคส่วนจากหลายประเทศจะมาประชุมประจำปีกันนะครับใน World Economic Forum นะครับซึ่งจะประชุมกันเป็นประจำที่เมืองดาวอสนะครับ ก็จะพูดถึงบ่อยครั้งขึ้นนะใน 2 ปีที่ผ่านมา 2020 และ 2021 นะครับ The Great Reset นะการปรับเปลี่ยนปฏิรูปครั้งใหญ่ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือความเสียหาย นะความเสียหายที่มาจากโควิด -19 เป็นตัวจุดชนวนขึ้นมานะทำให้ ปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมมันถูกขยาย เหมือนเรามีแว่นขยายครับนะมองเห็นปัญหาต่างๆชัดเจนมากขึ้น ขยายมันออกมาให้เห็นถึงแกปช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม เยอะขึ้น เห็นชัดขึ้นนั่นเอง จริงๆปัญหานี้มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันชัดขึ้น มันเห็นชัดขึ้น ดูง่ายๆนะครับ เราเห็นในตลาดทุนตลาดหุ้นที่ฟื้นตัวเร็ว และ การฟื้นตัวของมันนะครับ มีอัตราที่เติบโตเร็วกว่า ตอนที่เกิดเศรษฐกิจชะลอตัวด้วยซ้ำไป นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปนะมาแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเกินเลยความจริงหรือเปล่า ในขณะที่เศรษฐกิจที่แท้จริงนะเศรษฐกิจในเรื่องของการผลิต การให้บริการนะครับต่างๆเนี่ย ที่เป็นภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยนะกำลังถูกเขย่าสั่นคลอนแตกร้าวเสียหายนะ ต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกนี่ตกท้องช้าง เกิดการถดถอยที่ตกท้องช้างลงลึก กว่าศักยภาพระยะยาวที่มันควรจะเป็น ซึ่ง นักวิเคราะห์เขาก็เรียกกันว่า มันเกิดสภาวะ Great Depression รอบใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้น นะครับ คราวนี้คำถามก็คือว่า สิ่งที่จะเกิดต่อไปคืออะไร นะครับไอ้ Great Depression รอบใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นมาอะไรก็คือ Great Reset แล้ว Great Reset จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเรามองตามกลไกของตลาดเสรีตามธรรมชาติที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เราต้องย้อนดูประวัติศาสตร์ cycle วงรอบวัฏจักรของมัน ซึ่งก็มีกูรูนักวิเคราะห์บอกว่ามันจะเกิดการ repeat หรือการเกิดซ้ำของ cycle วัฏจักรในรอบ 90 ปี 100 ปี ก็เรียกว่า Great Reset ซึ่งเคยเกิดมาแล้ว อย่างเช่นที่เกิดครั้งล่าสุดคือในสมัย Great Depression ปี 1929 ถึงปี 1939 ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 90 ปีนะปี 2020 ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ Great Depression รอบใหม่ ซึ่งจะเกิด Great Reset เหมือนกัน มัน Great Reset แบบธรรมชาตินี้คือเกิดการ Great Reset อะไรครับ คือเกิดการ Great Reset อะไรที่มันเกินเลยความจริงขึ้นไปก็เรียก over value อย่างเช่นในตลาดทุนตลาดหุ้นขนาดนี้มันมีลักษณะมูลค่าที่สูงเกินจริงไปก็เรียกว่า over value ถามว่าทำไมตลาดทุนตลาดหุ้นสินทรัพย์ทางการเงินมันถึง over value เพราะว่ามันได้รับการฉีดเงินเข้าไปทำให้มันเกิดการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินก็เรียกว่า asset price inflation แต่ในขณะนั้นเองนะครับการเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคยังไม่เกิดเด่นชัด การเฟ้อขึ้นอย่างนี้แหละครับที่เกิดจากการสร้างหนี้สินเป็นฐาน แล้วพิมพ์เงินอัดฉีดเข้าไปเติมสภาพคล่องทำให้เกิดการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงิน asset price inflation ตามกลไกของธรรมชาติในตลาดเสรีมันต้องเกิดการ reset และรอบนี้เขาถึงคาดว่าจะเป็น Great Reset ในรอบ 90 ปี 100 ปี เมื่อ Great Reset ลงมาก็จะเกิดการปรับฟองสบู่ให้มันฟีบลง ซึ่งเขาเรียกว่าการ deflate ก็คือลมในสินทรัพย์ทางการเงิน asset price inflation ที่มันเติมลมเนี่ยมันจะรั่วออกมา มันจะฟีบลงนั่นเอง ก็ฟีบลงประมาณสักครึ่งหนึ่ง 50% ก็บอกว่านี่คือสิ่งที่กลไกธรรมชาติที่มันควรจะเป็นไปนะครับ แล้วมันก็จะปรับตัวนะจากที่เรามองว่าตลาดที่มันถูก manage ตลาดที่ถูกควบคุมโดยบรรดาธนาคารกลางต่างๆ เติมลมผ่านการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเติมสภาพคล่องเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการ deflate ออกของลมต่างๆ เหล่านี้แหละครับ เมื่อมัน deflate ออกสินทรัพย์ทางการเงินก็จะลดมูลค่าลงกลับเข้าสู่ correct value นี่คือสิ่งที่มองในกลไกปกติ แล้วเมื่อสินทรัพย์ทางการเงินมันฟีบลงเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ไปปรับหนี้สินที่มันสูงขึ้นไปก่อนหน้านี้โดยการ leverage คือบรรดาธุรกิจการเงินต่างๆนะครับ ไปกู้เงินมา ไปใช้สินเชื่อกู้เงินมาในการทำธุรกิจการลงทุนนะในเรื่องของการลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นด้วยทำให้ราคาสินทรัพย์มันสูงขึ้นมาจากหนี้สินที่หนุนเข้าไปจากสินเชื่อเครดิตที่หนุนเข้าไป เมื่อราคาสินทรัพย์ทางการเงินมันฟีบลง deflate ออกมา ก็ทำให้สามารถที่จะปรับลดหนี้สินลงมา เรียกว่า deleverage ตอนที่สร้างหนี้สินเข้าไปก็เรียกว่า leverage ตอนที่เอาหนี้สินออกหนี้สินลงเรียกว่า deleverage ซึ่งในสมัย Great Depression เนี่ยนะเขา deleverage ลงถึงไป 60% ซึ่งในสมัย Great Recession มัน deleverage แค่ 17% ยังไม่ทันจะปรับเรื่องหนี้สิน มันก็ถูกอุ้มพยุงไปต่อ มันรอบนี้ถ้า Great Reset เขาถึงมองว่ามันควรจะปรับอย่างต่ำๆก็ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือทางเลือกหนึ่ง นั่นคือกลไกธรรมชาติของตลาดเสรี ซึ่งอาจจะเกิดใหม่รอบนี้ก็ได้ หรือ ถ้าเกิดไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยบรรดาธนาคารกลาง ร่วมมือกับทางรัฐบาลนะครับในการขยายการสร้างหนี้สินสาธารณะมากขึ้น นะครับเมื่อสร้างหนี้สินสาธารณะมากขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือการใช้หนี้สินอนาคตมาอุ้มตลาดมาอุ้มระบบต่อไป ถ้าทำเช่นนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมองเห็นว่าจะมีการขยายหนี้สินอีกปริมาณมากนะซึ่งนักวิเคราะห์นะตลาดก็มองว่า เนี่ยครับ Federal Reserve นะครับนะก็จะเห็นว่าหนี้สิน มันจะสูงขึ้นแบบนี้แหละเหมือนในรูปทางขวามือ มันหนี้สินเหล่านี้มันสูงขึ้นได้อย่างไรครับรัฐบาลพิมพ์เงินเองไม่ได้รัฐบาลก็ทำการกู้เงินจากธนาคารกลาง Federal Reserve ธนาคารกลางก็ทำการขยายนะบัญชีงบดุลของตัวเองนะครับแล้วก็สร้างหนี้สินนะเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย นะครับแล้วก็พิมพ์เงินเข้าไปเติมเงินเข้าไป การพิมพ์เงินเติมเงินพิมพ์เงินเติมเงินเข้าไปพิมพ์เข้าไปนะเพื่อให้ทางรัฐบาลสหรัฐกระทรวงการคลังเนี่ยยืมออกไป ใช้เป็นงบประมาณในการออกนโยบายทางการคลังอย่างที่เรามองเห็น Stimulus Package รอบที่1รอบที่2รอบที่3หรือรอบที่4ที่จะตามมาที่บอกว่าจะมี Stimulus Package ในโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure เอาเงินเหล่านี้ไปทำไงครับเอาเงินเหล่านี้ไปทำการสร้างงานจ้างงานหรือแม้แต่พิมพ์แจกเป็น Stimulus Check นะ 1,400 ดอลลาร์ 2,000 ดอลลาร์อะไรแจกไปที่ชนชั้นกลางและล่างที่พึ่งพาตนเองไม่ได้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะมองเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับเป็น UBI หรือว่า Universal Basic Income ที่ผมพูดให้ฟังหลายครั้ง เงินพื้นฐานรายได้สากล ซึ่งเขาเคยทำการทดลองมาในช่วง 4-5 ปีที่แล้วนะครับ รู้เหมือนรอบนี้เนี่ยจะได้ทดลองจริงๆทำจริงๆผ่าน Stimulus Check ที่เรามองเห็นอยู่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะกับกลไกตลาดเสรีที่มีการ Great Reset นะจาก การที่มีสินทรัพย์ นะทางการเงินที่สูงขึ้นหนี้สินที่สูงขึ้นมัน over value แล้วเกิดการปรับค่าลงมานะครับเกิดการ crash ของตลาดลงมาแล้วเกิดการปรับเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงินที่ over value และปรับหนี้สินลงมามันจะกลายเป็นคนละเรื่องเลยคือการพิมพ์เงินแล้วแจกเข้าไปในระบบเพื่อระบบไปต่อ ระบบที่ไปต่อรูปแบบนี้เนี่ยเราจะมองเห็นว่าชนชั้นกลางและล่างต้องอาศัย เงินช่วยเหลือจากทางรัฐอยู่เป็นประจำ มันก็จะเกิดลักษณะเขาเรียกว่าสังคมนิยมใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในสังคมเนี่ยรัฐเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ นะประชาชนก็คือทำงานนะตามที่รัฐนะมองเห็นว่าสมควรจะทำเขาเรียกว่าสังคมนิยมใหม่ นะมันอาจจะมองเห็น2รูปแบบนี้ก็ได้ นะซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ ก็ต้องดูว่าระบบปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะเกิดการ Great Reset ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางไหน แล้วประชากรคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยจะยอมรับระบบไหน นะครับจึงมา เล่าสู่กันฟังนะครับ มันก็เป็นไปได้2แบบนะว่าจะเป็นกลับไปสู่ตลาดนะเสรีใหม่ หรือจะไปสู่รูปแบบสังคมนิยมใหม่ นะซึ่งมันไม่เหมือนกัน นะถ้าเป็นแบบแรกต้องเกิดการ reset นะแบบกลับเข้าไปสู่ที่ correct value นะเราให้ตลาดเสรีใหม่นะ boom bust cycle แบบเดิมของมัน แต่ถ้าเป็นแบบหลังคือสังคมนิยมใหม่รัฐต้อง เข้าไปอุ้มแจกเงิน นะขยายหนี้สินสร้างหนี้สิน นะแล้วก็พิมพ์เงินแจกเงินให้ประชาชนชั้นกลางและล่างถามว่าอะไรดีกว่ากันนะวันนี้มาชวนคุยว่าอะไรดีกว่ากัน ใน2ระบบนี้ นะระหว่างตลาดเสรีใหม่หรือว่าสังคมนิยมใหม่ ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วโลกเรามันพลิกผันผันผวนอย่างเงี้ยนะมา ตลอดประวัติศาสตร์คือสมัยก่อนเรามีระบอบราชาธิปไตย ระบอบราชาธิปไตยก็แล้วแต่นะครับว่า พระราชานี่จะให้อะไรใครอย่างไรนะเราจะเปรียบเทียบไปแค่สังคมนิยมใหม่แบบนี้ก็ได้ นะก็คือทุกอย่างเป็นของรัฐรัฐก็จะแจกอะไรให้ใครก็ได้ นะครับแล้วต่อมาก็พัฒนาเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยก็ไปขึ้นกับหลักของ ตลาดเสรี มันตลาดเสรีก็คือกลไกนะครับที่ปล่อยให้มันทำงานโดยธรรมชาตินะของอุปสงค์อุปทานความต้องการ นะรัฐเพียงแต่ว่าดูอยู่ห่างๆว่า ออกจะออกกฎหมายควบคุมไม่ให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันนะในการประกอบธุรกิจต่างๆมันโลกใบนี้ต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนไปมานะระหว่างระบอบสังคมนิยมกับระบอบตลาดเสรีเนี่ยนะเท่าที่ผมดูนะถึงแม้ว่าในอดีตเราจะเรียกว่าระบอบราชาธิปไตยนะต่อมาเป็นประชาธิปไตยนะหรือว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นสังคมนิยมใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย นะมันพลิกกลับไปกลับมา แต่ผมจะบอกว่าสาระสำคัญมันมีอยู่2ประเด็นไม่ว่าจะเป็น ระบอบการปกครองแบบไหน นะหรือเป็นระบบแบบไหนตลาดเสรีใหม่หรือสังคมนิยมใหม่ มันขึ้นกับคุณภาพประชาชน ความว่าคุณภาพประชาชนคือสติปัญญาของประชาชนศีลธรรมของประชาชน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการศึกษาศาสตร์ต่างๆที่ประชาชนเรียนเนี่ย มันสร้างสติปัญญาความเข้าใจให้กับคนในสังคมระดับไหนอย่างไร และก็ มันได้เกิดการพัฒนาทางจิตใจของผู้คนให้ตระหนักถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรมนะความถูกต้องผิดสุจริตทุจริตอย่างไรเพราะฉะนั้นผมเรียกอันนี้ว่าคุณภาพของประชาชน นะครับ และ2คือมันขึ้นกับการปกครองที่เป็นธรรมของผู้ปกครอง ของชนชั้นนำ ว่าปกครองด้วยทศพิธราชธรรม หรือว่าปกครองด้วยความโลภโกรธหลง ในอำนาจ นะในสิ่งที่สมมุติขึ้นมา เพราะถ้าเกิด2ประการนี้นะครับ ได้ดีทั้งคู่เลยคือคุณภาพประชาชนสติปัญญาศีลธรรมที่ผ่านระบบการศึกษาศาสตร์ต่างๆการพัฒนาทางจิตใจดี และการปกครองที่เป็นธรรมของผู้ปกครองด้วยทศพิธราชธรรมแล้ว ไม่ว่าระบบเป็นตลาดเสรีใหม่หรือสังคมนิยมใหม่มันก็ดีเพราะมันสร้างจากพื้นฐานของความดีงามที่จะทำเพื่อส่วนรวม แต่ถ้าเกิด1ใน2ประการนี้คือคุณภาพประชาชนสติปัญญาศีลธรรมเสื่อมทรามไม่ดี และการปกครองที่เป็นธรรมของผู้ปกครองไม่มีแต่ปกครองด้วยโลภโกรธหลงแล้ว เราจะมองเห็นว่าถ้า2ประการนี้ไม่มีอะไรดีเลย ทั้งคุณภาพประชาชนทางด้านสติปัญญาศีลธรรมก็ไม่ดีการปกครองที่เป็นธรรมของผู้ปกครองก็ไม่มีแต่ปกครองด้วยโลภโกรธหลงในอำนาจและสมมุติทั้งหลาย มันไม่ว่าจะเป็นระบบไหนตลาดเสรีใหม่หรือสังคมนิยมใหม่ มันก็ไม่ดี เพราะเราเห็นแล้วว่าเราเคยมีตลาดเสรีใหม่ และต่อมาเมื่อคุณภาพของประชาชนสติปัญญาศีลธรรมเสื่อมทราม มันก็สามารถพลิกมาให้เห็นสถานการณ์ในปัจจุบันได้นะครับ ว่าตลาดเสรีจะหายไปเพราะว่าผู้คนไม่สามารถที่จะรักษา ตลาดเสรีได้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงไปคู่กันมันอะไรที่ดีที่สุด เขาเรียกว่าธรรมาธิปไตย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตลาดเสรีใหม่หรือสังคมนิยมใหม่สำคัญคือมันต้องเป็นธรรมาธิปไตยคือประชาชนก็ต้องถือธรรมะเป็นใหญ่ ผู้ปกครองก็ต้องถือธรรมะเป็นใหญ่ แล้วระบบมันจะดีไม่ว่าจะเป็นตลาดเสรีหรือเป็นสังคมนิยมใหม่จึงเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ